เราต้องนำงานวิจัยต่างๆ เหล่านี้เข้ามาสู่ตัวเรามากขึ้นและพัฒนากันต่อ เพราะงานวิจัยในบ้านเราเยอะมากที่มีประโยชน์เยอะมาก แต่ทำยังไงให้นำงานวิจัยเหล่านี้ มาต่อยอดพัฒนาออกมาเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ได้ เพื่อให้เราสุขสบายขึ้น
ครับ
ให้เราแข็งแรงขึ้น ให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในการดำรงชีวิตปัจจุบันและอนาคต
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกดีใจ คือโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปเร็วครับ จากชุดข้อมูลที่ผมได้เคยอ่านหนังสือเนี่ยตั้งแต่มีระบบคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีขึ้นมาตรงนี้ เขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มสร้างเนี่ยมันจะมีการวิวัฒนาการของมันเอง ซึ่งทุกอย่างมันจะเกิดเป็น double หมด double คือ2เท่า2เท่า
มันจะไวขึ้น
มันจะไวขึ้นสังเกตไหมว่าแต่ก่อนโลกเรามันไม่ได้เปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้
ครับ
ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม งานวิจัยต่างๆ ยกอย่างง่ายๆ อย่าง 10คูณ10 มันคือ 100 แต่พอ100คูณ100ปุ๊บมันไปหมื่นเลย
ครับ
หมื่นคูณหมื่นมันไปล้านร้อยล้านเลย แล้วถ้าร้อยล้านคูณร้อยล้านมันไปอีกมันเป็น double ตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยงานวิจัยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากที่สุดแล้ว อย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องมีและต้องพัฒนาและช่วยต่อยอดกันต่อไปครับ
อืม
ก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นทูตงานวิจัยนะครับ ขอบคุณมากครับ